วันนี้เรามารีวิวอะไรที่มันแปลกตากันนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาลอง demo ตัวลำโพงกับ Amplifier ที่เป็นสำหรับลำโพงกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็น หูฟังไม่ใช่สิ ไม่ใช่หูฟัง เป็นแอมที่ใช้กับหูฟังก็ได้นะครับ มีช่อง Headphone Jack อยู่ตรงนู้นด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ของคุณพ่อก็คือ Denon นะครับ ตัวนี้เป็น Denon ชื่อรุ่นว่า พี เอ็ม เอ สามร้อย วี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นแอมในยุคประมาณ น่าจะ แปดสิบ นะครับ ก็ นับมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบ หนึ่งพัน หนึ่งพันสิบ ก็ประมาณ สามสิบ ปีแล้วล่ะนะครับ ประมาณนั้นบวกลบ แล้วก็ตัวของ Denon ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะทนมากๆ แล้วก็ผ่านการซ่อม มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่า ใช้งานทั่วไปได้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันก็ มีฟังก์ชันบางอย่างที่มันใช้ไม่ได้หรือแบบมันมีอย่างพวก ตอนเวลาเปิดปิดอย่างเงี้ย ที่จริงเวลาเปิดปิดตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะ รอเป็นเหมือนเป็นรีเลย์ที่เอาไว้ตัด ไม่ให้ตัวลำโพงเนี่ยมัน ตัดหรือว่ามันเปิดการทำงานแบบทันทีทันใดนะครับ เป็นตัวหน่วงไว้ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเอาไปซ่อมแล้วเหมือนว่ามันมีปัญหา แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆของตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ว่า ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอมที่ มีภาค phono ด้วยนะครับ ก็คือใช้กับแผ่นเสียงได้ เคยลองใช้แผ่นเสียงกับแอมตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วสำหรับแผ่นเสียงเพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยดีนะครับ มันอยู่ที่ตัวของไอตัวเข็มแล้วก็ตัวของ พวก แผ่นเสียงด้วยหรือตัวของเครื่อง turntable ด้วยมันมีผลหลายๆอย่าง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวของ พี เอ็ม เอ สามร้อย วี ตัวนี้เนี่ยสเปคคร่าวๆก็เป็นที่ว่า เป็นแอมป์หกสิบ วัตต์นะครับ ถึงจะบอกว่าเป็น สามร้อย วี มันไม่ได้แปลว่ามีกำลัง สามร้อย หรืออะไร มันมีแค่ หกสิบ วัตต์ แล้วก็เป็นตัวที่ น่าจะ made in Japan มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในสมัยเนาะในสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้ว่ามัน made in Japan หมดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูสวิปให้ดูกันคร่าวๆ ตัวนี้นี่มันจะมีฟังก์ชันเป็นแบบว่าเหมือนมอนิเตอร์เทปแล้วก็ copy เทปได้ด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันทำงานยังไงนะ แล้วก็ มีภาคหูฟังนะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยเลือกเอ่อ ลำโพงครับ เซตของ speaker ได้สองเซตนะครับ เป็นเซต A กับเซต B แล้วก็ มี อี คิว กับ balance ให้ปรับนิดหน่อย ซึ่งไม่ค่อยมีผลอะไรมากกับเสียงนะครับ มันเป็นแบบว่า ไม่ใช่เป็น Active อี คิว อะไรขนาดนั้น แล้วก็ มีปุ่มอีกสองอันก็คือ Subsonic กับ ปุ่ม Loudness ซึ่งสองปุ่มนี้เนี่ยคือโดยหลักๆแล้วก็ใช้เป็น loudness มากกว่านะครับ loudness ก็คือ ทำให้มันเป็น V shape มากขึ้นทำให้ลำโพงเนี่ยมันดูมีเนื้อมีหนังมีเบสมากขึ้น มีความแหลมมีความใสมากขึ้น แลกมากับกลางที่มันจะถูกกดลงไปเล็กน้อยนะครับ เป็น ในสไตล์คลาสสิกทำไมถึงเหนื่อยหอบ มันร้อน ร้อนชิบหายเลยข้างนอกนะครับ โอเค อีกอันนึงที่เราจะให้ดูกันก็คือเป็นลำโพงจากน่าจะจากอังกฤษมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ Wharfedale Diamond สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำโพงในช่วงยุคประมาณ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จากที่ได้ดู ตัวประวัติของเขามานะครับ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ย ก็เป็นมรดกตกทอดจากคุณพ่อเหมือนกัน ซึ่งก็ได้ผ่านการโมได้ผ่านการ เอ่อถอดไส้ในอะไร ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาจากการทำหล่นบ้างทำอะไรบ้างทำให้แบบ ผมคิดว่าตัว driver ของสองตัวนี้น่าจะไม่ใช่ของเดิมแล้วแหละ นะครับเพราะว่าสังเกตดูได้ว่ามันจะมีแนวยากาว แดง ๆ อยู่ข้างใน ซึ่งอันนี้น่าก็จะเป็นการ modify อะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเปลี่ยน driver อะไรก็ว่าไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองให้ฟังกันนะครับว่า ตัวแอมป์แล้วก็ลำโพงตัวนี้มันมีการ มีเสียงเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับ โดยที่คืออยากจะมาลอง setup ดูด้วยว่า เวลาเราใช้ไมโครโฟนที่มันเป็นสเตอริโออย่างเงี้ย แล้วก็เราต่อ แต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้เป็น FiiO บี ที อาร์ ห้า ในการเล่นนะครับ ผ่านช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สายอะไรก็จะเน่าๆหน่อยนะครับ ผ่านไปจนถึงหลังแอมตรงนู้น แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันว่า เสียงของ Wharfedale Diamond สอง ที่เป็น Vintage กับ แอมในยุค แปดสิบ เนี่ย เสียงมันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันสักนิดนึงว่า เสียงได้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโดยใช้ ผ่านจากมือถือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอเค
พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่าน
เอ่อจะสังเกตได้นะว่าเสียงค่อนข้างที่จะหนักไปทางเสียงกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เสียงพวก มันจะมีความรู้สึกถึง distortion ได้อยู่นิดนิดหน่อยนะครับ อาจจะมาจากตัวของลำโพง ด้วย แล้วก็ด้วยความที่ว่าแอมป์เนี่ยมันเป็นแอมป์ที่ค่อนข้างเก่าแล้ว มันก็พวกเรื่องของ distortion พวกการขับอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน ในแต่ก่อนนะครับ
การท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
เดี๋ยวลองฟังดู
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว
นะครับ ก็นั่นก็เป็น demo ของตัวหูฟัง ไม่ใช่สิแอม Denon PMA สามร้อย วี นะครับ แล้วก็เซตของ Speaker Wharfedale Diamond II แบบ Vintage กับเสียง Vintage ในช่วงอากาศร้อนๆ แบบนี้นะครับ ไงก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ Fuukana-TV ครับ วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ